สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่น Son Heung Min Team of the Week กันนะครับผม มาดูกันว่าวันนี้เขาจะสามารถทำประตูหรือแอสซิสต์ได้หรือเปล่านะ นี่นะครับผมลองเล่นนะครับ เอาตรงๆนะครับ เล่นปีกไม่ work หรอก คลิปนี้ผมก็เลยจะเอามาเล่นกองหน้านะ ตัวนี้ ไปดู stat เขาดีกว่านะครับ นี่นะ playstyle ก็ Prolific Winger นั่นแหละ แล้วนี่นะครับ ball control เจ็ดสิบเก้า นะ ดริบแปด dribbling แปดสิบห้า tight possession เจ็ดสิบเก้า low pass เจ็ดสิบสอง lofted pass เจ็ดสิบห้า finishing แปดสิบเก้า นะ heading หกสิบสอง นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ speed แปดสิบเก้า speed ต้น แปดสิบเจ็ด นะ อันอันเก่าตัวเก่าเร็วกว่านี้นะครับ ผมจำได้ speed น่าจะ เก้าสิบเอ็ด มั้งอันนั้นอะแล้วก็ balance เจ็ดสิบแปด stamina แปดสิบห้า นะครับ แล้วก็ใช้เท้าซ้ายได้ very high นะ เอาจริงๆตัวนี้ผมว่าเหมาะสำหรับกองหน้ามากกว่านะ เอาลองเล่นดูแล้วก็มันฉีกออกข้างๆเกินไปครับ พอเอาเล่นกองหน้าก็เล่นโคตรดีเลยนะครับผมตัวนี้ เพราะงั้นเราก็จะเปลี่ยนกับเลวานนะ โดยการเอาเดลาเฟลมาแทนนะครับ เพราะว่าเดลาเฟลนั้นเปิดบอลดีนะครับ และก็เร็วด้วย ไปครับเราไปหาคู่แข่งกันเลย มาดูกันว่าเราจะเจอใครนะครับผม อันนี้เล่นแบบอีเวนต์เอานะ เจอคนนั่นแหละครับ นี่นะครับทีมของเรา มาดูกันว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะ
Hola a todos y bienvenidos a una nueva temporada.
เจอทีมอะไรเอ่ย
A los que nos siguen en un encuentro entre dos equipos que se antoja
เจอแมนยูนะครับ ฟูลแมนยูปะเนี่ย ไม่ได้ดูตัวเขานะครับ
un golpe sobre la mesa.
โอ้โห มาถึง ก็น่าจะเป็นโรน
Eso sería lo ideal y serviría para empezar con buen ritmo
ลโดว่าแล้ว โอ้ โห มาที่เดยองแล้วครับเขาเขี่ย
en una nueva carrera frenética.
ที่เนมา เนมาแทงให้โรนัลโด โรนัลโดว่าไง โรนัลโด
Este es sin
โรนัลโดยิง โอ้โห เรียบร้อย
¡Gol!
โดนนำหนึ่งศูนย์อย่างเร็วเลย
Los primeros minutos están siendo de vértigo.
ยังไม่ได้ทันได้ทำ อะไรเลยครับ สามนาทีแรกก็โดนเลยนะ
Ahora no
แป๊บเดียวก็โดนยิงเลยนะ
creo yo, porque
มาครับเรา
es la teoría y
อย่าไปยอม จอห์นดี้อัลบ้ามาที่
Acaba de hacer una obra de arte.
เดลาเฟลครับ เบอร์เจ็ด
Es un espectáculo auténtico.
มาที่เปรี่
¡Qué calidad y qué definición!
จอร์ดี้อัล บ้าเอ้า ไม่เอาบอลเฉย
A ver, va a sonar a mentira, ¿eh? Lo reconozco, pero yo ya sabía que iba a hacer algo así.
เซนนา โนครับ ให้ วานได
Lo sabía.
วานได ให้เตโกซิวา
Si es que es ver a este jugador y saber que tendrá un autopista por delante en algún momento del partido.
มา ที่ซาก้าทำไมเอาซาก้าเล่นแบ็กอะเดยอง มา ที่เนมาครับ
No hemos tenido que esperar mucho para ver el primer tanto.
เน มาให้เดยอง เดยองมาที่บรูโน่ บรูโน่ให้ไปโรนัลโด
La controla Cristiano Ronaldo y la juega hacia la izquierda.
โรนัลโด ไปที่ซาก้า ซาก้าว่าไง ซาก้า ซาก้าเปิด แต่โรนัลโดมองได้
¡Cristiano Ronaldo!
โอ้โห แต่ว่าสเตเกนรับไว้ได้นะ
Una muy buena parada.
เซฟไว้ได้นั่นแหละครับ
El portero aquí le ha salvado totalmente la papeleta a la defensa, ¿eh?
มาครับ เปิดบอลมาที่เดลเฟล เอาเสียบอล แต่ว่า Son Heung Min ยังได้ ซอนยังได้ส่งไปที่เมสซี่ เมสซี่ให้เดลาเฟล เดลาเฟลให้เปรี่ เปรี่ให้เดลาเฟล เดลาเฟล เดลาเฟลอีกแล้วครับ ช้าเสียบอล
Asfixiante en este momento.
เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ให้คิมิช คิมิชมาที่โด โดมาที่บรูโน่เฟร์นันเดส เฟร์นันเดส เฟร์นันเดส โดนอาราโฮเข้าอย่างสวยครับ มา เดลาเฟล มาที่ Son Heung Min ซอนไปที่เมสซี่ เมสซี่ โอ้โห จ่ายช้านะ ถ้าผ่านนี่ทะลุได้ยิงแน่นอน บอลมาที่เนย์มาร์ครับ เนย์มาร์ไม่ให้โรนัลโด stunning เรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ครับผม โอ้โห โดนนำไปแล้วครับ สองลูกนะ จะยิงคืนได้ไหมเนาะนี่ เอ็มบัปเป้ โดนยิงสองลูกตั้งแต่ครึ่งแรกเลยนะ มาสวย ดักได้อยู่ มาที่เปรี่ เราต้องเอาคืน เดลาเฟล
Lo ha hecho muy bien, ¿eh?
มาที่ ซอน
Muy bien. Ha tenido que aguantar la presión de la defensa y ha culminado con el remate.
ซอนให้ เมสซี่เมสซี่เมส ซี่ไปที่เดมเบเล่
Perfecto.
เดมให้ ซอน
La defensa podía haberlo hecho mejor.
ซอนให้เมสซี่เมสซี่
Pues bueno, puede ser.
เมสซี่ส่ง โอ้โห ติด แต่ยองได้
Ya
ส่งมาที่เนย์มาร์
colchón de dos tantos.
มาให้บรู โน่ครับบรู
En fin, con el uno cero podía pasar de todo, pero ahora deberían ser capaces de controlar el marcador.
โน่ว่าไง แทง ไป ให้เอ็ม บัปเป้ไปที่บรูโน่ บรูโน่ให้โด แต่ว่าอาราโฮเราได้สวยครับ
Colarse.
เปรี่มาที่เดลาเฟล เดลาเฟล
Estar hablando
ให้ซอน ซอน
si ese último
ไปที่เมสซี่ เมสซี่ให้เดมเบเล่ เดมเบเล่แทงให้ซอน หลุดมาแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย สองเอ้ยหนึ่งประตูต่อสองแล้วครับ โอ้โห ตีไข่แตกได้แล้วนะ กองหน้าของเรายิงได้แล้วนะครับ
Todos los jugadores han hecho un gran trabajo de defensa y ataque.
เล่น ปีกไม่ค่อยได้ยิง ครับเอามาเล่นหน้าเลย
Contragolpe perfecto.
ตัวนี้มันจบสกอร์คมกว่าตัวเก่านะครับ ซอนตัวนี้ก็เลยเอามาเล่นหน้าดีกว่าครับ เล่นดีด้วย
La remontada está mucho más cerca, ¿eh?
มาครับ ตอนนี้บอลอยู่ที่ เรา
¿Serán capaces de lograrla? Vamos a ver.
มาที่อาราโฮ อาราโฮ โอ้โห เสียบอลครับ
Y lo consigue.
จะเรียกว่า มาที่เดลาเฟล เดลาเฟลส่งไม่ดี โอ้โห ยังเล่นไม่ออกเลยนะ เดลาเฟล นัดแรกของเขาแล้วเนาะ มาครับ เดยอง เดยองมาที่โด โดไปที่คิมิช สวยเปรี่ เปรี่ดักได้แทงให้เดมเบเล่ เดมเบเล่จะส่ง โอ้โห มันไปสลับตัวเป็นเปรี่นะครับ
La cosa había empezado muy bien, ¿eh?
กะจะ ส่งให้ซอนนะเมื่อกี้
El equipo estaba respondiendo.
เนมาส่งมา ที่โด
Pero ¿cuántas veces hemos vivido esto?
โดไปให้เนมา
¿Cuántas veces?
เนมาไปให้
La indecisión es letal en momentos cruciales.
ซาก้า ซาก้าให้เนมา เนมาให้โรนัลโด โรนัลโดล้ำหน้านะครับ สวยครับจังหวะนี้ ดักได้สวย สเตน อาราโอ มาที่อาโน ไปที่เดมเบเล่ โอ้โห ไม่ถึงเดมเบเล่นะ
En profundidad a Neymar.
โดได้บอลครับ โอ้โห แต่ว่าบรูโน่ยังได้ ส่งมาติดอัลบ้าสวย ส่งไปที่เดลาเฟล เดลาเฟลให้ซอน ซอนให้เดลาเฟล เดลาเฟลใช้ความเร็ว กระชากไปแล้ว กระชากไปแล้ว เดลาเฟลทำไง เดลาเฟลส่งให้ซอน โอ้โห ติดคิมมิช เรียบร้อยครับ จบครึ่งแรกนะครับ อยู่ที่สองต่อหนึ่งนะ เราโดนนำ โอกาสครั้งเดียวเองนะ เขายิงสามครั้งเข้าสอง มาเริ่มครึ่งหลังกันเลยดีกว่า
Y más que podemos ver en la segunda, y de cualquiera de los dos equipos, porque ya hemos visto lo que pasa.
เราได้ เคลียร์นะครับบอลมาที่คิมิช
Han salido a por todas y sin la menor intención de quedarse a verlas venir.
มาที่ อาโน อาโนให้เดเมเล่
La pelota vuelve a rodar.
เดเมเล่ช้าครับส่งติด ปีกเราเป็นไรไม่รู้ครับวันนี้เล่นไม่ ออก
cuarenta y cinco minutos
สวยแต่เรายังได้
la vuelta al marcador.
มาครับเปรี่ ให้เดลาเฟลเดลาเฟลให้ซอนซอนซอนช้าอีกแล้ว
Este es un claro ejemplo de lo que no hay que hacer cuando se juega la contra.
แต่เรายัง ได้ครับอา ราโฮเล่นดีมากตอนนี้
Exactamente esto es lo que no hay que hacer. No es el tipo de ocasión que uno quiere desaprovechar.
มาครับเดมเบเล่ เดมเบเล่เดมเบเล่เดมเบเล่ส่ง มาที่เปรี่แล้วครับบอลตอนนี้มาให้เดลาเฟลเดลาเฟลกระชาก กระชากให้เปรี่โอ้โหไม่มีใครถึงแต่บอลถึงซอนยิงด้วยซ้ายเรียบร้อย สองประตูต่อศูนย์ครับผมโอ้โห ยิงไปแล้วสองลูกนะครับนั่นนี้ โอ้โหบอลกระชอกมาถึงเขาเขาก็เลยยิงด้วยเท้าซ้ายนะ
Y yo me pregunto, ¿serán capaces de sacar fuerzas y ganar el partido?
เดลา เฟลเปิดมานะเปรี่มงไม่ถึง แล้วก็มาถึง ซอนนะครับผม
Le ha salido perfecto gracias a una carrera y unos movimientos inteligentes.
จับแล้วก็ยิงเลยนะ มาครับเขาเขี่ยบอลอยู่ที่เดชอง
Solo eso ya es digno de admirar, ¿eh? Pero, ¿y qué me dices del pase?
อยู่ ที่เนย์มา
¿Qué me dices del pase?
เนย์มาให้โรนัลโดโรนัลโด
Sabía perfectamente dónde ponerla y eso ha hecho.
เจออาราโฮเบีย
Se la ha servido en bandeja.
ดนะครับ จอเดียบา มาที่เดลาเฟลเดลาเฟลให้เปรี่เปรี่แทง ให้เดลาเฟ
Queda qué pasada esto, ¿eh?
ล
Cuando juegan equipos de tan alto calibre.
เดลา เฟลใช้ความเร็วของเขา เดลาเฟลใช้ความเร็วของ
Ahora queda ver una cosa.
เขาก
¿Quién será el que aproveche mejor las oportunidades que consiga?
ระชากมาอานูเอาไม่อยู่เด ลาเฟลส่ง
Van a tener que
มาที่ซอนซอนเกี่ยวแล้วก็ยิงเรียบร้อยสามประตูต่อสองนะครับผมโอ้โห
para salir.
สามประตูต่อสองแล้วนะ สุดยอดเลยครับลูกนี้ แฮตทริกไปแล้วครับสำหรับ Son Heung Min
Es el rey Midas del
ต้องชมเดลาเฟลเลยนะครับกระชากแต่ครึ่งสนามมาเกือบครึ่งสนามนะครับ
Gran finalización, ¿eh?
โอ้โห
Todo gracias a sus inteligentes movimientos.
อานัวไม่อยู่นะ
Está claro que lleva tiempo entrenándolo, eso es evidente. Sabía perfectamente dónde quería poner la pelota y dónde estaba todo el mundo.
สวยมากครับลูก นั้น มาครับเรา ดักได้คืนแล้วจังหวะ นี้
Solo ha tenido que apretar el gatillo.
มาที่ซอนซอนให้เดมเบเล่เดมเบเล่จะเลียนแบบเดลาเฟลไหม เดมเบเล่เดมเบเล่สวยโอ้โหโดนเทโกซิลวาเบียดล้มไปเลยนะ
Es que hoy está imparable, ¿eh? Da la impresión de que puede marcar cada vez que tiene la pelota en los pies.
เอาอยู่เลย ครับเบียดอยู่เลย มาครับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้กระชากเจอกับคิมมิชเจอกับอาราโฮโอ้โหบอล ผ่านไปครับ
Parece que los han dejado aturdidos, ¿eh? Y empiezan a parecerse a una pisonadora.
แต่คนต้องอยู่นะ
Y espera,
มาครับเดลาเฟล ยังได้โอ้โหมงไม่ดี
todavía pueden caer más.
บอลอยู่ ที่บรูโน่
Van a tener que insistir en ese tipo de jugada, justo.
ให้มาที่โดแต่ว่ากุนเด้เอ้ากุนเด้ช้า กุนเด้ช้าเอ้ยเดยองยิงโอ้โห ยิงออกเฉยเลยครับผม
Saca petróleo de ese fallo.
ยิง ออกนะครับลูกนี้
El ejemplo perfecto de cómo convertir una buena en ocasiones como esta.
ยิง ออกเฉยเลย ขอเปลี่ยนตัวหน่อยนะครับ น่าจะหมดเรี่ยวหมดแรงกันแล้วนักเตะของผม stamina เอาโอริกาลงแทนเมสซี่นะ มาครับ เราจะส่งให้ใครเล่นดี
Los dos equipos se han decidido a hacer un cambio.
สเตเกน ส่งไป ที่อาราโฮนะ กองหลังตัวสำคัญ อาราโฮมาที่อาโน อาโน อาโนให้เดมเบเล่ มาที่เปรี่แล้วครับบอลถึงตอนนี้
Los pases se suceden muy rápido.
ซอนไปให้ที่เดลาเฟ ล เดลาเฟลว่าไง เดลาเฟลยึกยัก ยึกยัก ไม่ได้ยึกยักครับ ยืนเฉยๆนี่แหละ กระชากมากระชากมากระชากมาส่งให้ซอนแล้วก็ยิงเรียบร้อย สี่ประตูต่อสองนะครับ โอ้โห เร็วจริงๆนะครับ เดลาเฟลคล่องด้วย โอ้โห อาโนเอาไม่อยู่นะครับ
Lo están celebrando tímidamente, pero eso sí,
นำแล้วครับสี่ประตูต่อสองนำห่างแล้ว
lo reclama como suyo.
สองลูก มาครับก็ได้เคลียร์บอลมาที่เนย์มาร์จ่ายไม่ดีนะ
Diferencia a dos tantos.
เรายังได้โอดิกาแทงให้ Son Heung Min Son Heung Min จะเป็นลูกที่ห้าหรือเปล่า
Con esa pelota en profundidad.
ซอนซอน ซอน
Vio el pase, que además era muy claro, pero le faltó potencia y los rivales lo tuvieron muy fácil para cortar la jugada.
กำลังจะยิงด้วย ซ้ายนะเขา มาสกัดก่อน วานได้ ให้แมสซี่ แมสซี่ แมสซี่มาที่ฮาแลนด์ โอ้บอลทะลุมาเอ็มบัปเป้ครับเร็วด้วยตัวนี้
Ese balón no va a llegar a su destino.
จอร์ดี้อาว่าจอร์ดี้อาว่าเขากระชากมาแล้ว เอ็มบัปเป้ยังกระชากอยู่เปิด stunning มาให้แมสซี่แมสซี่ยิงด้วยขวาเรียบร้อย สามประตูต่อสี่นะครับไล่มาแล้วโอ้โหเสียง่ายจริงๆผม
El resultado es
จังหวะนั้นจะเสียก็เสียง่ายง่ายขอเปลี่ยนตัวอีกรอบนะครับ
¿Algo que añadir sobre este gol, Julio?
ไม่ไหวจริงๆ
Poco que añadir a ese tremendo pase filtrado, ¿eh?
หลัง กับกลางตอนนี้ มาครับ
Y se viene un cambio de jugadores.
บอลอยู่ที่ อาโน อาโน
Saque de centro.
อาโนไปที่
Solo van un gol por debajo.
กุนเด้แล้วครับบอลอยู่ที่กุนเด้ แล้วให้อาราโฮแล้วก็ไปที่กุน
Bueno, vuelven a meterse en el partido, eso está claro.
เด้นะ
Ahora tienen que mantener la calma y aprovechar la oportunidad cuando se presente.
เจ้าคันเซ โลมาที่เด ลาเฟล เนมาเนมาแทงให้เดลาเฟลกระชากอีกไหม
Consigue conectar el pase.
กระชากอีกไหม กระชากอีกไหม
Parece que sale de esa.
ว่าไงเดลาเฟล ส่งไปที่คันเซโลก่อน คันเซโลให้ที่เนมา
Neymar.
เนมาให้เดลาเฟล
Desde ahí puede entrar.
เดลาเฟล ให้คันเซโลครับบอลมาที่คิมิช
Estamos ya en el descuento.
คิมิชช้าคิมิชช้าแต่
El silbato puede sonar en cualquier momento.
แย่งได้บอลมาที่โอดิการ์ดให้อาโนครับ
Arnold.
อาโนให้โอดิการ์ดโอดิการ์ดมาให้ฝั่งเดมเบ เล่นะ
Vuelca el juego a la banda derecha.
เดมเบเล่ เดมเบเล่ เดมเบเล่กระชาก
Consigue salir.
เอ้าเขาไม่เล่นแล้ว เดมเบเล่ โอ้โห
Una intervención.
มาเล่นตอนสุดท้ายเฉย อ้าว
De esta manera concluye el partido de hoy.
จบแล้วครับผม สกอร์อยู่ที่สามต่อสี่หรือสี่ต่อสามนั่นเองครับผมเราชนะนะ
¡Qué exhibición de virtudes! Paciencia y tenacidad. Nunca se rindieron y al final logran la recompensa.
ซอนยิงไปสี่ลูกเลยนะครับ สุดยอดเลยนั่นนี่
Son Heung-min
โอ้โห
se marcha a casa con un premio muy especial y merecido.
ต้องชมเลยนะ ทั้ง ซอนทั้งเดลาเฟลนะครับ
Pues se acabó. ¿Qué destacarías de este encuentro, Julio?
นี่ครับ โอ้โอกาส ยิงผมแค่ สี่ครั้งเองนะเข้า
Cuando uno sale a por el partido debe estar dispuesto a superar todas las adversidades, todas, incluida la presión de jugar en terreno enemigo.
เข้าสี่ ลูกเลยอะ ตรง กรอบ สี่เข้า สี่เลย ไปดูเรตติ้งครับ นี่ฝั่งเขาครับ โดเยอะสุดนะ พี่โดของเรา ก็นี่มาฝั่งเราครับ ซอน แปดจุดห้า เดลาเฟล เจ็ดจุดศูนย์ เดม หกจุดห้า นะ ครับผม คลิปวันนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเล่น Son Heung Min ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็ขอไปสำหรับเสียงรบกวนด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ